อ้าวกลับย้อนมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันสักนิดครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมรวมพลเมืองคนดีสมาชิก To be number one ถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของสมาชิกเพื่อต่อยอดการพัฒนาในอนาคตครับ ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าครับคุณผู้ชมนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์เข้าร่วมกิจกรรมและมอบของที่ระลึกให้กับสมาชิก To be number one ที่ปลดเกษียณซึ่งกิจกรรมนี้มีนายพีระกาญจนพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปสภาคแปดกล่าวต้อนรับและก็เปิดกิจกรรมแก่สมาชิกสำหรับมหกรรมรวมพลเมืองคนดี To be number one สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินกิจกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมการประชุมกว่า เจ็ดร้อย คนนะครับโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรและก็นักศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ในการถอดบทเรียนนะครับในการดำเนินงานของสมาชิก To be number one จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้เพื่อต่อยอดนะครับดำเนินการต่อไปในระดับที่สูงขึ้นในอนาคตซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตระหนักและก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจังเพราะปัญหายาเสพติดซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมรวมทั้งด้านการเมืองและความมั่นคงของประเทศโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการนำโครงการ To be number one ให้กับสถานศึกษาจำนวน สิบเก้า แห่งโดยได้จัดตั้งชมรม To be number one เพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับรวมทั้งส่งเสริมให้นักศึกษามีความกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ปลูกฝังค่านิยมให้กับนักศึกษาต้องเป็นแบบอย่างที่เก่งและดีรวมทั้งสร้างเยาวชนต้นแบบพัฒนานักศึกษาให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าต่อสังคมต่อไปครับ